คุณมี Mindset เงินล้านหรือไม่ Mindset เงินล้านมันเป็นวิธีการที่เรารับรู้โลกค่ะ มันเป็นวิธีการที่เรากำหนดกรอบความคิด ความเข้าใจต่อเหตุการณ์ และสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเรา คุณรู้ไหมคะว่าคนสองคนเนี่ยเขามีที่เขามีประสบการณ์เดียวกันเนี่ย แต่พวกเขาจะรับรู้และคิดเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้นแตกต่างกันอย่างมาก และไอ้ความคิดที่แตกต่างกันเนี่ยมันส่งผลต่อการกระทำและผลลัพธ์แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย สมมุตินะคะ เอ่อ คุณทำสบู่มาสูตรหนึ่ง แล้วปรากฏว่าคุณขายไม่ได้ คำถามก็คือคุณจะคิดอย่างไร คุณจะรู้สึกอย่างไร และคุณจะทำอย่างไร ต่อเหตุการณ์นี้ คนส่วนใหญ่ เมื่อทำสบู่ออกมาแล้ว เขาได้ลงทุนไปเรียนรู้การทำสบู่ เมื่อทำสบู่มาขาย เขามีความคาดหวังว่าเขาจะร่ำรวยจากการทำสบู่ ในครั้งแรกที่เขาลงมือทำ แต่พอเขาเกิดเหตุการณ์ที่ว่าเขาขายไม่ได้ เขาจะคิดทันทีว่าทำไมนะฉันถึงขายไม่ได้ ทำไมนะถึงไม่มีคนซื้อสบู่ของฉัน แล้วเขาก็นั่งรอให้คนมาซื้อสบู่ของเขา สุดท้ายเขาจะเกิดความรู้สึกโกรธโมโห ฉันไม่น่าไปเรียนรู้การทำสบู่เลย ฉันไม่น่าลงทุนทำสบู่เลย ฉันไม่เห็นประสบความสำเร็จจากการทำสบู่เลย สุดท้ายเขาก็จะเลิกทำสบู่ไปในที่สุด แต่คนที่เขามี mindset เงินล้าน เมื่อเขาทำสบู่มาขายแล้วปรากฏว่าเขาขายไม่ได้ เขาจะถามตัวเองว่าทำไมฉันถึงขายไม่ได้ เขาจะหาสาเหตุและพัฒนาและปรับปรุงเพื่อที่จะทำให้สบู่ของเขาขายให้ได้ เขาจะหาวิธีการและช่องทางและกลยุทธ์ต่างๆที่จะทำให้เขาขายสบู่ให้ได้ คนส่วนใหญ่มักจะมองสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาในชีวิตเป็นปัญหา และคิดว่าเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลย เพราะเขาเจอสถานการณ์แย่ๆที่เข้ามาในชีวิตของเขา การที่คุณขายสบู่ไม่ได้ มันเป็นแค่ความคิดของคุณค่ะ คุณจะเป็นคนส่วนใหญ่ที่ขายสบู่ไม่ได้ หรือคุณจะเป็นคนที่มี mindset เงินล้าน อยู่ที่คุณเลือกนะคะ วันนี้ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จจากการทำสบู่ อยากจะร่ำรวยจากการทำสบู่ ครูดานี้แนะนำคอร์ส ยี่สิบเอ็ด เคล็ดลับ สอนสร้างเงินล้านจากการทำสบู่ ถ้าคุณอยากเป็นคนที่มี mindset เงินล้าน คอร์สนี้เหมาะกับคุณนะคะ แล้วไปเจอกันในคอร์สนะคะ